ค่ะ นะคะเขาจะมีใจความว่าการปอกมะปรางริ้วเป็นศิลปะชั้นสูงเพราะ เนื้อมะปรางนิ่มมากถ้าจับหนักมือก็ช้ำ จะต้องปอกเบามือและการปอกแบบริ้วนั้น ปอกโดยตั้งคมมีดตามความยาวของลูก ให้เนื้อมะปรางที่ปอกแล้วนูนเป็นสันขึ้นเป็นริ้วๆ จนรอบทั้งลูกฉะนั้นจะริ้วลึกหรือริ้วตื้นเกินไปก็ไม่ได้ ถ้ากดคมมีดลึกเมื่อคว้านเมล็ดออกเนื้อจะขาดจากกันไม่เป็นลูกถ้าริ้วตื้นริ้วก็ไม่เด่นคนปอกจะต้องมือเบามือเที่ยงและมีสมาธิดีจึงจะริ้วมะปรางหรือปอกมะปรางริ้วได้เพราะฉะนั้นนักเรียนลองดูว่าไอ้เจ้าใจความสำคัญมันน่าจะ น่าจะอยู่ตรงไหน ตรงไหน อืม น่าจะเป็นประโยคไหนคะ อ่าลองซิ ตรงไหนน่าจะเป็นใจความสำคัญ อ่าบอกว่าการปอกมะปรางริ้วเป็นศิลปะ ชั้นสูงนะคะอ่าต่อไปดูอีกข้อความหนึ่ง นะคะอีกข้อความหนึ่งนะคะ เมื่อพิจารณาถึงเรื่องการแปลนักเรียนอ่านเองค่ะและเดี๋ยวนักเรียนบอกครูว่าตรงไหนที่เป็นใจความสำคัญ อันนี้พูดถึงการการแปลหนังสือนะคะการแปลหนังสือที่จริงแล้วทำไมคะ เป็นอย่างไร อันนี้คัดจากภาษากฎหมายไทยของ ธานินทร์ไกรวิเชียรนะคะนักเรียน อ่านักเรียนดูซิว่าข้อความตรงไหน ที่เป็นใจความสำคัญเขาบอกว่าเป็นใจความสำคัญเนี่ย มันมันชัดเจนไหม ชัดเจนไหมครับสำหรับ ข้อความนี้ ไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมแต่เขาพูดถึงลักษณะของการแปลหนังสือกับอะไรคะ การถอดความอย่างไหนเป็นอย่างอย่างไหนจะดีกว่ากัน ใช่ไหมคะการถอดความกับการแปลความอย่างไหนดีกว่ากันคะ การถอดความจะดีกว่าการแปลความนะคะ อ่าต่อไปดูตัวอย่างที่สาม การที่ไทย นะคะบอกว่าการที่ไทยได้มีโอกาสคบกับชนชาติต่างๆ ทำให้ภาษาไทยทำไมคะ กว้างขวางออกไป อ่าแล้วลองดูว่าตรงไหนน่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรนะคะ ใจความสำคัญ เมื่อวันจันทร์ครูไปพบกับท่านอธิการที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ท่านท่านคุยกับนักเรียนทุนของเรานะคะนักเรียนทุนมหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่า เอ่อตอนนี้คือท่านก็บอกว่าเมื่อแขกที่ออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นนักเรียนจีนสังเกตได้ไหมจะไม่เออแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าเด็กเราก็บอกว่า เออไม่ไม่คือคือไม่มีอะไรที่มันแตกต่างกันไปนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเดินคุยกันเขาคุยเป็นภาษาไทย เขามาเรียนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยรังสิต นะคือชนชาติอื่นเนี่ยเขาสนใจภาษาไทยแต่ปรากฏว่าคนไทยของเราเองกลับไม่ค่อยใส่ใจใน ภาษาไทยของเรานะคะมักจะพูดภาษาอังกฤษคำหนึ่งใช่ไหมภาษาไทยคำหนึ่งบางทีอังกฤษสองคำใช่ไหมใช่หรืออังกฤษคำหนึ่งไทยคำหนึ่งนะคะ เพราะนั้นเราต้องภาคภูมิใจในภาษาของเรานะคะและภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาที่สวยงามนักเรียนลองไปอ่านสิคะภาษาไทยของเราเนี่ย คือคือความที่ว่ามันมีความละเอียดอ่อนนะคะ เพี้ยนเสียงเพี้ยนนิดนึงความหมายก็จะทำไม จะเปลี่ยนไปเลยแต่ของชาติอื่นเขาทำไมคะเสียงเพี้ยนภาษาเขาความหมายเขาก็ไม่เปลี่ยนนะคะอ่านักเรียนลองดูจากจากตัวอย่างที่สามนะคะที่บอกว่าการที่ไทยได้มีโอกาสคบกับชนชาติต่างๆทำให้ภาษาไทย ขยายตัวกว้างขวางออกไป นะคะตรงไหนตรงไหนที่เป็นใจความสำคัญ นะคะข้อความนี้เขาบอกว่าคัดจากบทความเรื่องจากหนังสือภาษาไทยภาษาถิ่นไม่สิ้นสูญของอาจารย์ทัปนีนาครทัพนะคะ จากหนังสือวารสารภาษาและหนังสือฉบับภาษาไทยของเรา อ่านักเรียนว่าตรงไหน ที่เป็นใจความสำคัญ ตรงไหนคะ อ่ะตอบสิคะ ช่วยตอบหน่อยคิดว่าอยู่ตรงไหน ตรงไหนคะ อ่า ตรงไหนคะ อ่าการที่ อ่าอ่าอ๋อ การยืมคำภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทยมากขึ้นเหรอ ใช่ไหมคะหนูว่าตรงนั้นอ้าวคนอื่นว่าไง อ่านักเรียนชายบ้าง ลองตอบบ้างสิ อ้าวเลขที่สิบลองตอบสิ อ่ะใครเลขที่สิบ อ้าวเร็ว คิดว่าตรงไหนน่าจะเป็นใจความสำคัญ ตรงบอกว่ายืมคำภาษาอื่นมาใช้ในภาษาไทยมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นส่วนที่เน้นความสำคัญอาเลขที่ยี่สิบ อ่าตรงไหนลูก อ่าไม่นั่นไงคะส่งส่งให้เพื่อน คิดว่าตรงไหนเร็ว คิดว่าตรงไหน ตอบไวๆสิคะเสียเวลา การที่ อะไร ตรงไหนล่ะคะ ครูไม่ได้ยิน ส่วนไหนส่วนไหนที่เป็นใจความสำคัญนะคะ อ่านอ่านมาเลยอ่านมาเลย เธอดูบนกระดานสิคะดูบนจอนะคะดูบนจอ อ๋อไม่เห็นเหรอคะ เอ๊ะทำยังไง มันไม่เห็น อืมเห็นหรือยัง มันก็ชัดแล้วนะ เห็นหรือยังคะ ยังไม่เห็นอีก ยังไง ตะกี้กดแล้วมัน อืม อ่าตอนนี้เห็นหรือยัง อ่าเห็นแล้วอ่านักเรียนคิดว่าตรงไหนคือใจความสำคัญ ตรงไหนคะ เธอตอบมาเธอไม่ต้องกลัวว่าครูจะตีเธอ ครูจะดูว่าเธอเข้าใจไหมเธอรู้ไหม ไม่ต้องกลัวดอกพิกุลจะร่วงเพราะดอกพิกุลสมัยนี้ขายได้ราคาค่ะ อ้าวว่าไงลุกขึ้นยืนตอบ อืม ตรงไหน ที่นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นใจความสำคัญ ข้อความไหนนะคะ ประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้ก็คือช่วยให้เราสามารถแสดงความคิดได้ลึกซึ้งกว้างขวางออกไปใช่ไหม อืม ก็แค่นี้บอกออกมา ดูซิพี่กุลร่วงไหม จะได้พาพากันเก็บแล้วเอาไปขายนะคะอ้าวดูประโยคที่ใจความสำคัญนะคะจะอยู่หน้าประโยคเลยบอกว่าการที่ไทยได้มีโอกาสคบกับคน คบกับชนชาติต่างๆทำให้ภาษาไทยเราทำไม กว้างขวางเออ จริงไหมล่ะเนี่ยตะกี้ครูสาพูดทำไมพูดนำทางให้แล้วว่า ครูพานักเรียนไปใช่ไหมคะ อ่า เอาต่อไปดูประโยคนึง นะคะ อืม อ่า อันนี้จะเฉลยให้ฟังเลยนะคะนักเรียนดู คัดจากภาษากฎหมายไทยของ ของธานินทร์ไกรวิเชียรนะคะจะเอ่อ เขาบอกว่าประโยคใจความสำคัญเนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางๆนักเรียนลองดูซิอ่านดูซิว่ามันน่าจะอยู่ตรงไหน อยู่กลางๆ อืม มาอ่าเหตุไฉนอ่าตอบดีมากเลย ดังๆเลยลูก อืม อ่าถูกต้องค่ะอ่าต่อไป นะคะ อ่า อีกข้อความหนึ่งนะคะ บอกว่าเป็นประโยคใจความสำคัญ อืม อ่าลองดูซิ อยู่ตรงไหน หืม ตรงไหนคะ อ่าบรรทัดสุดท้ายว่าอะไร การแบ่งศิลปะ อ่าเป็น ศิลปะบริสุทธิ์และศิลปะประยุกต์ตอนที่อยู่คาบเส้นกัน ให้ได้เด็ดขาดก็ฉันนั้นนะคะจากหนังสืออะไรคะการศึกษาวรรณคดีแง่วรรณศิลป์ของเสถียรโกเศศนะคะ